สากล สากล
วันนี้เราพากันมาอัญเชิญพระพุทธรูปพระ พระพุทธรูปนี้มีชื่อว่าพระพุทธวิสุทธิมงคลสกลทวาปี เป็นวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมการอยู่เราก็จะถูกหวยเอาดูกล้องหนึ่งสองสาม สาธุนะแม่พนมมือนะแม่ บ่มีไผเฮ็ดได้ในโลกนี้นะ
สกลนครคือมหิธรปุรา
ด้วยอานิสงส์
สกลนค รคือมหิธรปุรา
แห่งครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในพระนิพพานดลบันดาลให้มีผู้มีจิตศรัทธานะครับจากกรุงเทพมหานคร รวมเงินกันมาส่งพระพุทธรูปองค์นี้มาจากกรุงเทพนะครับหน้าตักสี่สิบนิ้วทำด้วยไฟเบอร์กลาสปางมารวิชัย ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านแล้วก็พวกเราที่ไม่ได้ออกปัจจัยแต่จะได้ออกเรี่ยวออกแรงซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญมากก็จะได้บุญอานิสงส์ร่วมกันท่านผู้ใดที่ดูรูปอยู่นี้ก็ขอให้ได้ บุญได้กุศลพร้อมกันนะครับเด้อสาธุ
สกลนครคือมหิธรปุรา
สาธุเด้อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
สกลนครคือม
สิบเอ็ดนาที
เยี่ยม
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ลูกหลานขณะนี้ ได้เฮ็ดบุญโอ้คนลุกยาวๆเนี่ย
ไม้ไม้ไม้ทั้งหลัง
ไปเลยไปเลย
จอบ่จอบ่
สกลนครแห่งนี้
โอ้ไปหาเห็ดบ่ครับ โอ้เอาเอาไปหาเห็ดเด้อ โอ้ไปเห็ดไปสร้างคือจะเอาเสียมใหญ่ไป คุณเอจะไปปลูกต้นหมากมอนไข่เพราะว่าการปลูกต้นไม้คนหนึ่งปลูกแต่เมื่อมันโตออกซิเจนไม่ได้ซื้อขายได้หายใจทุกคนได้ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นวันปีนี้จะปลูก ต้นไม้ให้มากที่สุดปลูกในป่าภูเพกนี่แหละครับ
สากล สากลนคร สาก
แม้ว่าผมจะอายุ
ล สากลนค
แต่ว่าผมก็จะยังสู้นะ
ร สา
ถึงแม้จะได้แบกเล็กแบกน้อย
ก ล ส
เก้ายี่สิบเก้าก็เอาดีกว่าไม่ได้ทำหลายคนมีเงินแสนล้านไม่มีโอกาสประเคนพระพุทธรูป
กลนค ร สกลนครคือมหิธรปุระ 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 สก
บุญกุศลยิ่งใหญ่ไพศาลหาประมาณไม่ได้ร่ำรวยโชคลาภอยู่ล่ำไป
ลนค ร สกล นครเมืองนี
จิตใจแน่ว้แน่
พันปี ที่ผ่านมา นครแห่งการแสวงหา มหิธาปุรานครมหิธรปุราผ่านไป เทือกเขาไกลราชบิดร ภูพานคือมหิธรเจ้าแห่งเมืองแดนเทพเทวา สายน้ำที่ลังริน
มีคนได้บุญใหญ่อยู่สี่ห้าคนวันนี้นะ
ไหล ลงจากภูพาน
ก็เข็นเวียนภัยข้อกรรมใดๆจงหายสิ้นไป
เกิดเป็นน้ำใหญ่หนองหาน เวิงน้ำไกลสุดตา
แต่ผู้ที่สมทบ
ขอบน้ำนั้นกว้างไกล
คำอนุโมทนา สมทบเงินมาสำหรับ
แต่ขอบใจนั้นกว้างกว่า
บู บูชาพระพุทธรูปนี้มาก็ขอให้ได้บุญร่วมกันนะครับ
สกลแดนเทพเทวา เมืองแห่งอารยธรรม สกลนครคือมหิธรปุระ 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 สกลนคร สายลมกระพือลือพัด กษัตริย์กระเส้นเป็นใจ ป่าไม้ผู้ผ่านไพ
เกือบบ่ายโมงแล้วมาตั้งแต่สิบเอ็ด
ไร พืชพันธุ์มากมายงามตา สัตว์ป่าร้องก้องแนวไพร
หามมาแบกมาทีละเล็กทีละก้าว
สุขใจงดงามหนักหนา
เพื่อพระพุทธศาสนา
มหิธรปุรานานมากลับกลายเป็นสกล
เพื่อประเทศชาติพระศาสนา ขอให้ทุกท่านที่ร่วมบุญได้กุศลผลบุญแม้แต่สาธุอนุโมทนาก็ขอให้โชคดีทุกท่าน
นค ร จากเมืองโบราณพันปี ป่าปวนจากต้นจนปลายกษัตริย์ขอมโบราณสร้างไว้ เนิ่นนานสืบต่อกันมา
เออ ใกล้จะถึงที่พักอีกแล้ว
กลายเป็น
เออเอาแอบเข้าไปสักก่อน
เมืองอารยธรรม ปราสาทขอมมากมายหนักหนา
มันจังบกขวางทางรถเอาเข้าไปอีกนะหลังกกไม้พุ่นละ
แดนดินถิ่นนี้โสภามหิธราปุรานค
เออเอาพักก่อน
ร สกลนครคือมหิธรปุระ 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 สกล